สวัสดีค่ะ พบกับมินิมันนี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามานำเสนอเว็บไซต์ที่ หา coin นะคะ ได้หลายรูปแบบเลย แล้วก็ ถอนขั้นต่ำเนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะทำโฆษณาเนี่ยโดยการกดดูแค่คลิกเดียวก็ถอนได้แล้วได้จริงนะเว็บนี้ แล้วก็จะไม่สอนวิธีการสมัครละกันนะคะ เพราะว่าเหมือนกับทั่วๆไป แต่ว่าใครที่สมัครเสร็จเรียบร้อยอย่าลืมไป confirm อีเมลด้วยนะคะ พอเรา login เข้ามาเนี่ยรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวเรามาแนะนำกันดีกว่า อันนี้เป็น balance นะคะ คือยอดเงินที่เราหาได้ทั้งหมดในตอนนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Energy สำหรับ Auto Faucet นะคะ เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะจะเป็นการบอกเลเวลของเราเนาะตอนนี้แอดมี เจ็ดสิบเอ็ด อี เอ็กซ์ พี นะคะ ยังเลเวลศูนย์อยู่ แต่ถ้าครบร้อยเมื่อไหร่เนี่ยถึงจะเป็นเลเวลหนึ่งนะคะเลเวลเราดูได้ตรงนี้เนาะถ้าเราเพิ่มเลเวลเนี่ยโบนัสตรงนี้ก็จะคูณเพิ่มให้เราด้วยนะคะ ยิ่งทำได้เยอะเท่าไหร่โบนัสก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้น แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นเยอะมากนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปลองทำกันนะคะ อันแรกเลยเนี่ยเราดูตรงสีส้มๆเนาะอันล่างสุด Daily Challenge นะคะ อันนี้พอเรากดเข้ามานะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ คือในแต่ละวันเนี่ย เราทำอะไรตามเงื่อนไขเขาแล้ว มันก็จะแจกเงินแล้วก็พร้อมกับ Energy ให้เราด้วยนะคะ ถ้าเราทำครบเนี่ยมันจะไม่มีการแจ้งเตือนเนาะเราต้องกดเข้ามาดูเองนะ ปุ่มสีขาวๆเทาๆ ตรงนี้จะเป็นสีขาวๆแบบชัดๆเลยนะคะ เราสามารถกดตรงนี้แล้วก็รับได้เลยนะคะ อ่านเงื่อนไขดูตรงข้างหน้าตรงนี้เอาเองนะ แอดจะไม่ดูทีละเงื่อนไขให้ละกันเนาะ เราก็เลื่อนลงมานะคะ มาเจอตรงนี้เป็น Offer Wall ต้องเลเวลหนึ่งก่อนนะ ถึงจะทำ Offer Wall ได้ของแอดเนี่ยยังไม่ถึงนะคะ ใกล้ถึงแล้ว อ่า ต่อไปนะคะ ตรง Earn แถบสีฟ้าๆตรงนี้นะคะ Auto Faucet เนี่ย เมื่อกี้แนะนำเรื่อง Energy ไปแล้วเนาะ ใช้ Energy ในการทำนะ กดเข้ามา แล้วเราก็เปิดหน้านี้ทิ้งไว้ไปทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันรันเองจนเสร็จตรงนี้นะคะหนึ่ง Energy เนาะ เท่ากับ หกสิบ วินาทีหรือ หนึ่ง นาทีนะคะ ได้เงินเท่านี้ ก็ไม่เสียหายอะไรนะที่จะเปิดทิ้งไว้แล้วก็ได้เงินเนาะ ต่อไปนะคะเป็น Manual Faucet นะคะ ตรงนี้กดเข้าไป Manual Faucet นะคะ เคลมทุก สิบห้า นาทีได้ อันนี้จะมีโฆษณาเด้งบ้างเนาะ เคลมทุก สิบห้า นาทีนะคะ ได้จำนวนเงินเท่านี้ แล้วก็ได้ Energy ด้วย ส่วนเว็บส่วนใหญ่นะคะ ที่เขามี Auto Faucet กับ Manual Faucet เนี่ย Auto Faucet Energy จะหาได้จาก Short Link อย่างเดียวเนาะ แต่อันนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่ เคลม Manual Faucet เนี่ย เราก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะคะ แล้วก็จำกัดเคลม หนึ่งร้อย ครั้งต่อวันเท่านั้นนะคะ ต่อไปเราไปดูตรง Short Link กันค่ะ Short Link อันนี้แอดเคยสอนทำไปแล้วเนาะ จะไม่ทำให้ดูแล้วกันนะคะ แต่ว่าจะบอกวิธีการดูแล้วกันว่าได้ยอดเงินเท่าไหร่ อย่างอันเนี้ยหนึ่ง Short Link ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ ได้ Energy อีกห้าเนาะ ก็ถือว่าคุ้มนะ ได้ทั้ง Energy ได้ทั้ง เงินนะคะ ต่อไปเป็น พี ที ซี Ad นะคะ คือการดูโฆษณาทั่วไป พอมานับเวลาเสร็จเราก็ทำ captcha เนาะ แต่ว่าแอดทำเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็เลยไม่มีให้เห็นเนาะ แต่ พี ที ซี Ad ก็เหมือนทั่วไปนะคะ แต่ว่าข้อเสียของเว็บนี้อย่างที่บอกนะว่าเว็บนี้มีข้อเสียนะคะ ข้อเสียก็คือ พี ที ซี Ad เนี่ย บางทีมันโชว์ยอดเงินว่าถ้าเราดูครบ สิบ วินาทีเราจะได้ยอดเงินเท่านี้ แต่บางทีอาจจะได้น้อยกว่า หรือบางทีก็ได้มากกว่า คือแอดไม่แน่ใจว่าเขาพิมพ์ผิด ในหน้าที่โชว์หรือเปล่านะคะ อันนี้คือข้อเสียของมันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีถอนกันเลยดีกว่า เพราะว่า เว็บนี้มีวิธีหาแค่นี้เองนะคะ วิธีถอนนะเราก็มาที่หน้าแดชบอร์ดค่ะ เรามาดูกันนะคะ ตรงข้างหลังเนี่ยเป็นชื่อ Faucet Pay นะคะ ก็คือเป็นชื่อ Wallet ของเรา อันนี้เป็น Payer เราก็เลือกถอนเอา อันนี้เป็น Express Crypto นะคะ เลือกถอนได้ตามใจชอบเลย หรือว่าจะถอนเป็นอันอื่นที่ไม่ใช่สามอันนี้ก็ได้นะ แต่ว่าจะต้องเป็นเหรียญมอร์ฟินอันนี้นะคะ ซึ่ง ไม่แนะนำดีกว่า อืม สมมติแอดต้องการถอนเป็น Ethereum ละกัน เพราะว่ายอดเงินเท่านี้ค่ะ ที่เรามีนะคะ balance ตรงนี้ คือเวลาถอนเป็น Bitcoin เนี่ย มันก็ได้ไม่เยอะนะ เพราะว่า Bitcoin มันราคาสูงนะ ส่วนใหญ่แอดอาจจะถอนเป็น Ethereum เพราะว่าเห็นว่าหลังๆเนี่ย Ethereum ราคาก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะคะ ก็เลยอยากสะสม Ethereum ไว้สักหน่อย เอาล่ะ สมมติแอดต้องการถอนเป็น Ethereum ของ Faucet Pay เนอะแอดก็เลื่อนลงมา ถอนขั้นต่ำคือตรงนี้นะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า เมื่อกี้เรากด short link หนึ่ง หนึ่งครั้งได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า เพราะฉะนั้นกด short link หนึ่งอันเราก็สามารถถอนได้แล้วนะคะ อันนี้เราเลือกเป็น Ethereum Faucet Pay เนาะ Faucet Pay มีสองรูปแบบในการใส่ที่อยู่นะคะ ก็คือใส่ที่อยู่เป็นที่มีที่อยู่เยอะๆ กับที่อยู่ที่เป็น email address นะคะ ตรงข้างล่างเนี่ยเขาจะแจ้งไว้ชัดเลย ถ้าเราถอนเป็น Faucet Pay นะคะ เราใส่อะไรได้บ้าง ถ้าเราถอนเป็น Express Crypto เนี่ย ให้เราใส่ที่อยู่แบบไหน เขาจะมีอธิบายไว้หมดเลยเนาะ ใครถอนเป็นอะไรก็ดูให้ชัดเจนละกัน แอดใส่เป็นอีเมลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอดก็กดถอนเลยค่ะ พอกดถอนนะคะ มันก็บอกว่าส่งเงินยอดเงินเท่านี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดโอเคแล้วก็ไปเช็คที่ faucetpay กันเลย เว็บพวกนี้แนะนำให้ถอนทุกวันนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเว็บมันจะปิดตัวเมื่อไหร่ หรือว่าเราไม่รู้ว่าเว็บเนี่ยมันจะน่าเชื่อถือได้แค่ไหนเนาะ เพราะว่าเว็บพวกนี้มันมาเร็วไปเร็วซะส่วนใหญ่นะคะ ซะส่วนใหญ่ แต่ก็ยังมีเว็บที่แอดทำอยู่เป็นหลายปี ก็ยังแจกอยู่ก็มีนะคะ อันนี้เข้าเรียบร้อยนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด Ethereum เว็บนี้ก็มีเท่านี้เลยนะคะ ถอนได้ไว แล้วก็ถอนได้หลายรูปแบบ แถมขั้นต่ำยังน้อยมาก ข้อเสียก็มีแค่ตรงยอดเงิน พี ที ซี Ad ที่ไม่ตรงกันแค่นั้นเองนะคะ วันนี้แอดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ